สวัสดีครับ พบกับเลิ้งพารวยอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแนวทางหวยมาเลย์ประจำวันที่ 11 มีนาคมนะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีการระบาดของไวรัสอยู่นะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากและก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ และเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับเลิ้งพารวยด้วยนะครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ สำหรับแนวทางหวยมาเลย์งวดประจำวันที่ 11 มีนาคมนี้นะครับ เลขเด่นก็จะเป็นตัวเลข 1 และก็ 7 นะครับ เลข 1 และก็เลข 7 ครับผม สำหรับชุดตัวเลข 2 ตัวนะครับสำหรับหวยมาเลย์งวดประจำวันที่ 11 มีนาคมนะครับ ก็จะมีชุดตัวเลข 03 07 31 37 39 นะครับ และ 57 59 61 67 และก็ 91 ครับ ถัดมานะครับ ชุดตัวเลข 3 ตัวสำหรับหวยมาเลย์งวดประจำวันที่ 11 มีนาคมนี้นะครับ ก็จะมีชุดตัวเลข 903 207 931 337 539 นะครับ และ 557 259 961 367 และก็ 291 ครับ ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ เราจะฝ่าวิกฤตไวรัสนี้ไปด้วยกันนะครับรวยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เลิ้งพารวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ